ขัดสีเคลือบซ้ำบ่อยๆ จะทำให้สีรถจริงบางลงไหมคะ
คำถามนี้ดีนะ ก็จะตอบให้แบบรู้เช่นเห็นชาติกันไปเลย อ่ะทดลองแบบนี้ก่อน หยิบฟองน้ำมาให้น้องอันนาดูสัก2เบอร์ อันนี้ลองจับดู นิ่มไหม นิ่มเทียบกับฟองน้ำปะหน้าเราอะที่เอาไว้แต่งหน้า นิ่มพอๆกันเลยไหม
เหมือนกันค่ะสภาพเหมือนกัน
เหมือนกันเลยเนาะสภาพคล้ายๆกันเลยนะอ่ะจับอีกตัวหนึ่ง เอานี้ไปแต่งหน้าได้ไหม ไม่น่าจะได้นะ น่าจะเยินนะ <laughs> ก็คือนี้มันมีความหยาบ จริงๆมันมีเขาจะเรียกว่าค่าคัดหรือค่าตัดเนี่ยเรียงหลายระดับมาก ประเด็นก็คือว่าถ้าเราฟองน้ำแบบเนี้ยนิ่มๆแบบเนี้ยไปขัดสีคำถามจินตนาการได้เลย น้ำยาขัดก็มีหลายเบอร์มีความหยาบมีความละเอียดแตกต่างกันไปคำถามคือถ้าเราจะเอาฟองน้ำนิ่มๆแบบเนี้ยกับน้ำยาขัดละเอียดละเอียดเลยเนี่ยไปขัดคิดว่ามันจะบางลงได้ไหม
ไม่น่า
ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีค่าคัดหรือไม่มีค่าตัด แต่เอาหยาบๆแบบนี้ไปขัดมีโอกาสทำให้รู้สึกว่ามันจะบางลงได้ไหมก็รู้สึกว่ามันจะบางลงได้ ทีนี้แยกออกมานะ กรณีที่เราจะหยิบฟองน้ำนิ่มๆออกมาแบบเนี้ยกรณีที่เราเอามาขัดเคลือบซ้ำหรือ recoat กับทางร้านเนี่ยคือกรณีไหน คือเราใช้งานน้อย ยังไม่มีปัญหานี่ไม่มีรอยขนแมวอ่ะจำเป็นต้องไปขัดรอยขนแมวไหมไม่จำเป็น แต่เราต้องการทำอะไรกับมัน คือดึงความเงากลับมาให้มันเหมือนเดิมฝรั่งก็จะเรียกว่า wet look บ้าง หรือ glaze คือทำให้มันเงาขึ้น แล้วก็เคลือบซ้ำตัวเคลือบเซรามิกเก่าเนี่ยยังอยู่ด้วยซ้ำไป แต่ว่าพอเรา glaze หรือการชักเงาเพื่อเคลียร์มันภาวะออกไปแล้วเนี่ยเราก็เพื่อประสานตัวเซรามิกเก่ากับเซรามิกใหม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น แต่กรณีที่เราใช้งานหนักอะล้างผิดประเภทไม่ดูแลเลย โดนขี้นกก็ไม่เคลียร์ออก โดนคราบน้ำก็ไม่เช็ดออก อย่างเงี้ยถามว่าต้องขัดหนักขึ้นไหม มันก็ต้องหนักขึ้นเป็นธรรมดา แม้ว่าคุณจะทำเคลือบเซรามิกหรือไม่ทำเคลือบเซรามิก ถ้าเจอสภาพแบบนั้นเนี่ยเราก็ต้องเอามาขัดสีเพื่อเคลียร์ออก ถามว่าสูญเสียแลกเกอร์บ้างไหมสูญเสียบ้าง แต่ถามว่าเยอะไหมมันไม่เยอะนะ สมมติแลกเกอร์เรามี 40 ไมครอน เราขัดหนักๆไปเลย เป็นรอยขนมงขนแมว ก็เฉือนเอาไปสักไมครอน 2 ไมครอน มันไม่ได้เสียหายอะไรมาก จริงๆคำถามเนี่ยไม่ใช่จุดประสงค์จริงๆของผู้ถามหรอก จุดประสงค์ของผู้ถามจริงๆ คือกังวลว่าเมื่อขัดบ่อยๆเนี่ย ขัดแบบเนี้ยเราจะทำให้อายุการใช้งานของตัวแลกเกอร์ หรือความเงาของสีรถเราเนี่ยมีอายุที่สั้นลงหรือไม่ เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันหนามันบางเท่าไหร่ เราไปสนใจความบางเนี่ยก็จริงแล้ว จริงๆแล้วเราสนใจว่าเฮ้ยแลกเกอร์จะหมดหรือเปล่า มันจะไม่เงาแล้วหรือเปล่า มันจะไม่สวยหรือเปล่า มันจะดูแลยากแล้วหรือเปล่า เนี่ยคือสิ่งที่เรากังวลจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากจะถูกเฉือนออก หรือปาดออกหรือมีค่าคัดในการตัดแลกเกอร์ให้ค่อยๆบางลงเนี่ยเราก็พยายามดูแลไม่ให้เกิดปัญหาหนักๆ เช่น อย่าไปล้างรถผิดประเภทสิ โดนขี้นกก็รีบเอาออกหน่อย อย่าปล่อยให้กรดข้นๆของขี้นกมันกัดแลกเกอร์เรา พอกัดแลกเกอร์เรา ถ้าเราจะแก้ไขให้มันเงาทำยังไง เราก็ต้องเฉือนออกจริงหรือไม่ อันนี้นึกภาพตามกันได้เลยถูกไหม ประมาณนี้จ้ะ